อีหยังอีกดูนี่
บ่ ที่บอกว่าเรื่องดราม่านะ <laughs> เอฟซีมาเม้นหลายแฮง
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ใครไปดราม่ากับช่องสุดสัปเหร่อพละ
เอ้ย มันมาดราม่าหลายๆ เบิ่ง ข้อยแฮงมักหลาย
ไม่ มีคนเดียวเท่านั้นแหละ มันเป็นทุกช่องเลย
คนไหน
มันบ่มีเวียก ครบแล้วใช่ไหมจานข้าว
มันด่าว่าสองผัวเมียอีกแล้ว
สองผัวเมียไหน
เฟซมันตัวนี้บ่ ไม่ให้
เขาด่าเจ้าเองบ่เจ้า
ฮะ เออ ให้มันด่าข่อยนะ ให้มันแค่บ่เข้าไปเบิ่งหลายๆ นะ ยอดวิวมันลงชั่วโมงหนึ่งมันได้หมื่นพุ้น แฮงดี เอ้า เอฟซีเอ้ย สิมาบอกจักหน่อย อย่าดราม่ากันเด้อ
เอ้า ว่าหันบอกเขาดราม่า
เออ แม่นอยู่ บ่แม่น เว้าผิด ดราม่าได้ มาดราม่าช่องข่อย ช่องอื่นอย่าไปด่าเขา มาด่าหม่องช่องข่อยช่องเดียวว่าซั่น
แบบลำบากนั่งกินของมีชีวิต เออ บ่มีเฮือนงามให้นั่งเด้อพี่น้อง
เอ้า บ่มีเฮือนปูนก็บ่เป็นหยังดอก
อาจจะกับข้าวแซ่บเนาะเจโบเนาะ
แม่นค่ะ
ไปตะกวงตะไกได้กินบ่ล่ะเขา เอาตู้เข้ามาแม็ก ตู้เข้ามา
โอ้ย ยังนั่งพับเพียบเถาะ
โอ้ เขยใหม่
เขยใหม่
ขับรถมันมือ
เอา เอา เอา
มีความสุขเด้
เฮ็ดหยังกะ
ขาตั้งเฮียก็เจจ้าเนาะ
อุ้ย
เดี๋ยวปวงผ้าเขาให้ช่างเอียวก็เจจ้ากัน
ไปเอาใบตองมา ใบตอง ใบตอง
เอิ้นมาบ่มา
เอ้า อย่าดราม่ากันเด้อ เอฟซีเอ้ย
เอาย่านหยังเลย
เอาว่าหันมาดราม่าเลย
เอา กูก็เว้าลงหน้าลงหลังอยู่ห่า ท่วงดูอุบาทว์เว้ย
อันนี้ถ่ายก่อนโควิดนะครับ เอา เอฟซีถามแล้วพูดอะไรนะ
หลงคำเว้าเจ้าของ
ตัวจะจ่อรถ เอามาเปิดฟัง เอาเอียงของมันเหรอ
มันเสื่อมหมดแล้วนะแต่ตัวว่า
เออ
อีหลี
ครูบาอาจารย์มันยังแล้ว
เอา ดราม่าได้ ดราม่าได้พี่น้อง เอาอีกแล้วกู ผิดอีกแล้ว
พี่จ๋าเขาเอาคือตน
อ่ะ สำนันละครับ
เจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าเฮ็ด
มืดตึ๊บ คลิปอะเนาะ มาบ่อยแท้แถวนี้ เดี๋ยวนี้
ฮะ
มาหาผู้บ่าวบ่ มีบ่ผู้บ่าวแถวนี้
บ่
สู่ช่างเอียวบ่ได้ลงคลิปยอดวิวพุ่งเลยวะ
ไปซื้อคลิปไปยัง
อิหยังผู้บ่าวอิหยังกัน
โอ้ย เอฟซีก็ส่งมาพุ่นแหละ ให้สาวนุ่นดำซิ่ง
ขนมนั่นแหม่เป็นลังๆ นั่นแหม่เนาะ เอามาฝากเขาเนี่ยเนาะ เออ กินอยู่คนเดียว
บ่แม่นมาม่าแหม่ ทั้งมาม่า ทั้งไข่ ทั้งปลากระป๋อง ทั้งสิ้นก็ได้ ผ้าสโลงอีก
ไข่เค็มเครื่องมือผ้า
โอ้ วัดใดล่ะ วัดใด วัดใด วัดใด
วัดป่า
วัดใด
ไปใส่หั่น รับหลานที่ใส่
บอกว่าให้มาพี้ เขามาพี้ไว้แล้ว มาพี้ แม็กมานั่งพี้ ไปนั่งหยังพุ้น บ่ถ่ายบ่คลิป
มันนั่งอย่างนี้ไม่ได้ ขอโทษขออภัยที่นั่งแบบ
ได้ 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 มานั่งพี้ นั่งใกล้ๆ เฮาพี้
กินข้าวเที่ยงไป กินแล้วบ่ เปิดหน้าแน่ ลูกว่าบ่เคยเห็นหน้าเจ้าคักๆ โอ้ แค่นั้นคือเบิ่งหน้าอุ้มก็รออยู่ตลอดเนาะ
ตลกเนาะเนี่ย มานั่ง
เจ้าเตรียมตัวเลยเจ๊โบมื้อแลงนี่
สองเรื่อง สองเรื่องที่ต้องเข้าหนู
เตรียมตัวเลยมื้อแลง
เรื่องที่เขามามื้อแลง
เตรียมตัวเลย กะซ่าง
สองเรื่อง เรื่องนี้
กะซ่าง
กลับไปกับปิกนิกนอนเลย
ดู
กะซ่าง กะซ่าง
ของตัวเองใช่ไหม
กะซ่าง
พี่มดทำอะไรอ่ะเมื่อกี้อะ
สรอนอนในบ้านพุ้น
ไม่ได้นอนอยู่นี่
สรอนอนอยู่กับนกพุ้น ในบ้าน
อันนี้ไผนอนใส่
ยายนอน
เจ้ามีเฮือนหลังหนึ่งบอก
นี่เด้ ฝากไปนี่
ใช่
แนมจากนี้บ่เห็นดอก ออกไปซอยนี่จังเห็น ซอยนี่ปั๊บส้นเลย หน้าบ้านเลย ซอยน้อยๆ นี่ เอาแล้วแต่สิว่า
มาบ่เนี่ย เอาเกิบมึงแก้วมึงตี
บ่ สิรอกินอีหยังนะ
เออ เดี๋ยวแกเข้ามาไว้นี่
อีหยังเกาะ เขาเฮ็ดอีหยังเกาะ
สตรอเบอรี่
เออ สตรอเบอรี่
ไอ้คนละขวด คนละขวด กินแล้วเบิดสิได้กินนะ
เนี่ยบ้าน
ปากลับบ้าน ฮะ ปากลับบ้าน
กลับบ้านให้หยัง เพิ่งมาเนาะแม็กเนาะ
เอ้า พี่เขิน
แก้วเองอยู่นี่ แก้วเองอยู่นี่
เขินตำแก้วเลยแตกแล้วเนี่ย
บ่อยากได้หยังนะ ตอนนี้อยากได้แต่ภาพหน้าปกนะ
จะตัดต่อไหม
เอาแว่นตก
เอาแว่นตก แว่นตก เอาแว่นเขินแว่นตกพี่น้อง แว่นสายตา
อยากได้แต่ภาพหน้าปกนะ คือสิม่วนดีนะ สิได้ญาติได้ไปขึ้นศาลรอบสองอยู่เฮา โอ้ กำเวียนกูอีกแล้วนะ
พี่มดพี่ทำขนมขายนะ เดี๋ยวไม่มีตังค์
อ่ะ
บอกว่านอกเรื่องแล้ว นอกเรื่องแล้ว หมดว่า
แต่ปลูกข้าวโพดน่ะก็ซอยสร้างเอี่ยวแล้วนั่น ซอยปลูกข้าวโพดนั่นไปให้ซอยสร้างเอี่ยว
เดี๋ยวกรีดยางไปช่วย
สร้างเอี่ยวสิได้ขึ้นศาล
คนละอาชีพ
เขาสิฟ้องสร้างเอี่ยวอยู่นั่น
ฟ้องอีหยัง
ฮะ
ฟ้องอีหยัง
โอ้ มีแนวฟ้องอยู่หั่นละ
คนละ
คนเนี้ยผู้สาว คนเนี้ยผู้สาว
เอาอ้วน
อุ้ยอาย อุ้ยเขิน ไม่รู้จักเขินด้วย อุ้ย ทำไมเป็นแต่น้อยแท้ เอามา
ไป เอาเลย
สองเรื่องแล้วมาแรกดิ
เจอแท้เต็มๆ เลยครับ
ปักปะบูมอุ้มตาดม
สองมาตรฐาน
มันอยู่มาต้องโดนบ่
เออ บ่อยู่แล้ว บ่อยู่
บอลูกเขา
บอลองเบิ่งเลย ลองเบิ่ง
ไอ้นุ่นแบมือใส่ปลาเลย
บ่
เดี๋ยว
อุ้มดอก
ไปทางคุณ
มาหาป่ามา ป่าห้วย
นักหนาเลยมันย่าน
มันเลือกคน
ไปเดียว
เสือเขา
บอกมา
ฮะ
เสียมันเบิด เสี มันเบิด กินข้าวมายังแม็ก บ่ทันได้กินบ่ เขาเฮ็ดกับข้าวบ่อย่างหลายว่าหั่นมาบ่ทันมาช้าบ่ด้วย แม่นบ่บ่หิว หมู่คือบ่มานำมันน้องคือบ่มานำ
ไม่นี่เขาคือปล่อยมาผู้เดียว
อืม
ยังไม่
เจโบมาเอามาเอานี่เขาเอาเสียมาให้นี่มาเบิ่งเบิ่งใส่ได้บ่ ใส่บ่ได้เขาบ่ให้เด้
ได้ทั่วเว้าใส่เขาปานนี้
โอ้ยข่อยได้เสือแล้วได้เสือแล้วเอาอีนางถือ
พี่ใหญ่สุดสมัยเด้อ
โอ้ยข่อยหุ่นสับเหร่อแหม
5L เดี๋ยวรอบหลังคั่นว่าซั่น
เอ๊ะเอ๊ะโอ้ยใส่ติ๊กพุ่งแท้
2XL หมดเลยสิใส่ใหญ่เนียนใส่ XL เอง แม่งใส่หมู L
ถอดจิถอดตัวนี้ออกก่อน
พอดีได้อยู่
ได้
พอดี
คุณอ่ะ
โอ้ยมันหัดท้อง
มันหัดทอง
ใหญ่สุดสมัย
มัน
เอาบ้านลูก3 เดือน
มันใหญ่กว่านี้มันก็ขี้ร้าย
แมน
ในหันข้าง
มันสิลุ่มล่ามนี่
หันข้างหน่อย
บ่มันก็บ่เป็นตะเบิงเนาะ
มันบ่เป็นตะเบิง
คือแม่ลูกอ่อนเอาแม่ม่านนี่
หัดตอกปอก
เดี๋ยวรอรอบหลังคั่นว่าซั่น
รถบดมึงเฮ็ดงานได้บ่
เอามาลีดมองนี่ออกเจ้าก็ต้องขมแมว ธรรมดา ขมแมวปล่อย
แล้วก็โทษเสียโทษหุ่นเจ้าของ
เอาฮูลาฮูปไปนำน่ะเนาะ
ฮูลาฮูปกระเด็นบ่ได้ดอกมันเจ็บ
แม่มันค่าเสียข้างในน้ำ
บ่มันฆ่าพุ่ง
โอ้ยกระท่องไงจะเฮ็ดนี่ล่ะเนาะ
งานนอกรถไถนั่นแหละ
เจ้าต้องสามนั่น
ข่อยรุ่นนั่น
หานี่หา
ดีแล้ว
สามสิพอดีอยู่
เออข่อยกับกินพลาแล้วคือกัน
อากาศขึ้น
สามสามพอดีสาม
ซีก็ได้ซีซีแห้งดี
สีแห้งดีแห้งมวน
ซีดีเด้อ
อ๋อมักซี
มักซี
บ่เฮาใส่ใหญ่ๆเลยแห้งดีมันบ่อึดอัด
แมนใส่รวมๆไว้นะดี
อีหลี
อ่ะพี่น้องได้เสื้อแล้วละ
แต่ว่าใส่บ่ได้
ได้แต่ใส่บ่ได้
ได้แต่ใส่บ่ได้
เขาเลยบ่ให้ซ้ำ
เฮาก็สิมาเอาอยู่แบบนี้เรื่อยๆ เอาจนได้เนาะซาร่าเนาะ
บอกว่าแต่ว่ารอบหลังน่ะห้ามสั่งสีชมพูกับสีดำบ่เอาแล้วเปลี่ยนสีใหม่
เอาบักอันนี้
เขาสีดาข่อยใส่แต่ตัวเก่า
ไม่
สปใส่เสื้อไม่ซัก
ให้เอาสีใหม่เอาสีน้ำเงินสีเขียวสี
ไปบ้านใส่เสื้อนี้
ยังไป
ชุดเที่ยว ชุดทำงาน ชุดเดียวกัน
เอามาเอามาจะไปน้ำข่อยนี่ โอ้ยสองปัญหาเรื่องหาลอยเพราะว่าเอาซ้ำนี่ละพี่น้อง อาทิตย์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่องเจ้าโบซายลุยนะ
ทำไมต้องหันกล้องไปทางนั้น
หาอีหยังก่อนี่นะ
เอาภาพหน้าปกมันหน้าปกสัตว์บ่ขึ้นว่ะ
ค่อยลงสักประมาณ2 ทุ่มเด้อเดี๋ยวหนูปิดเน็ตนอน
ข่อยจะลงเดี๋ยวดีละ ไปลงก่อนมันจะมีไวไฟบ่
มี
ขอรหัสเนี่ย
เบอร์ไอ้ดมไหม
เบอร์ไอ้โดมข่อยก็บ่มีเบอร์ไอ้โดมเนาะ
มีบ่เครื่องนั้นหมด
มีอยู่มั้ง มันก็เอาอยู่นี่แหละ อยู่เครื่องพุ่นตัว
มีเครื่องนี้ เอ้า เครื่องน้อยเฮาอยู่ไสวะ เอ้า โทรศัพท์เฮาแหม เธอ โทรศัพท์เฮาไปไส
บ่ฮู้
อยู่พุ้นบ่ อยู่พุ้น พุ้น
ถามเมียเราก็ได้
ศูนย์อิหยังวุ้น
อย่าฟ้าวติ
บ่ฮู้วะ ไปแม่กินข้าวเฮา กินบ่ข้าว ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งอีกล่ะ
กินบ่ หรือสิทอดไข่ สิกินกับหยัง
อันนี้ ไม่ยากเนาะ เฮ้ย
ฮะ
ไก่ตัวยังตัวหนึ่งตัวมือน่ะ อยู่ในตู้แหม
โอ้ เฮ็ดหยังกิน
กินแล้ว
บ่มีเครื่อง
ข้าวมา
มันกวนมาหมด
เอา ก็เฮ็ดไว้ก็ชั่วค่ำก็พอดีตัว
ผัดเผ็ดอ่ะ
ก็สั่นก็คุณไปมุด
จักหน่อยจังเฮ็ดกินก็ได้
มุดเอาปาก อันนั้นแหละสิอยากแม่ หนูว่า
อุ้ย ภาษาปากขังไว้
กูทำภาษาปากขังไว้ ดมนี่เหรอ อู้ มันขึ้นหลายอันน่ะ
มีอันเดียวแหละ 2.45
บ่ เค ออกมันก็ยัง
บ่ ที่เขียนว่าดม
อ่ะ คลิปนี้เอาส่ำนี้ล่ะ FC ขอบคุณหลายๆ ครับ สำบายดี เบิดคำเว้าครับ
นี่เหรอ ดม 2.4